กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม มาพ่อแม่พี่น้อง เมนูหมูสามชั้นผัดกะปิใส่ชะอม ป้อแม่พี่น้อง ใส่ผักหละบ้านเฮาเนี่ย อู้ ลูกโดดเป๋นพริกกะเหรี่ยง คือป้อแม่พี่น้องเนาะ หมูสามชั้นผัดกะปิ หอมผักหละขนาด ป้อแม่พี่น้อง หากับข้าวกับป๋าลำๆ มานั่งกิ๋นด้วยกั๋นครับ หนาวหลงฤดู ป้อแม่พี่น้อง เมื่อคืนฝนตก วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ลมปัดหนาวเย็นปันหน้าหนาวเลย ป้อแม่พี่น้อง ลำ ลมปัดเย็นขนาด ป้อแม่พี่น้อง กิ๋นกับข้าวสวยนี่ต้องว่าเข้ากั๋น <laughs> แต่ต้องชอบข้าวเหนียวป้อแม่พี่น้อง กราบขออภัยเนี่ย ป้อแม่พี่น้อง ใจ๋ตรงกั๋นกับละอ่อนเนี่ยมา <laughs> ละอ่อน อู้ ลำแต๊ลำว่า ป้อแม่พี่น้อง แนะนำป้อแม่ปี้น้อง ลำแต๊ลำว่า รสชาติเก็มนำป้อแม่ปี้น้อง แต่เก็มบ่นัก มันเป๋นเก็มหอมเนาะ ใส่กะปิหอมๆ เก็มๆ หอมๆ ถ้าได้เป๋นกะปิไตเนี่ยเหมาะป้อแม่ปี้น้อง เก็มๆ หอมๆ เคี้ยวไปความหวานความหยังของหมูออกมา อู้ย หนาวจ้า ลมปั๊ดมานี่ป้อแม่ปี้น้อง อู้ แล้วก็อึมครึมหมดวัน ป้อแม่ปี้น้อง ท้องฟ้าเขียว ช่วงเจ๊าๆ มีฝนตกปรอยๆ น้อยๆ บรรยากาศจะขั้นหน้าหนาว ป้อแม่ปี้น้อง ป๋าลมปัดมากับ เมนูนี้แนะนำเน้อ ป้อแม่ปี้น้อง ต้องมีผักครับ มันเข้มข้นขนาด ป้อแม่ปี้น้อง ครบรส ปอ ป้อแม่ปี้น้อง ลมปั๊ดมาครับ บรรยากาศนี้ต้องเยียะก๋าน ป้อแม่ปี้น้อง เหงื่อบ่ค่อยไหลแล้ว บ่อิดดี บรรยากาศเย็นสบาย ถ้าเวลาเฮาไปเยียะก๋านนี่นะ มันจะอุณหภูมิตั๋วจะฮ้อน มันก็จะพอดีครับ อันนี้ พอดีกับสภาพอากาศ แต่ถ้าลมบ่ไหวนะ ป้อแม่ปี้น้อง หอมแล้วอะ หมา หอมผักละ กลิ่นกะเพราฮ้อนๆ โอ้ ลำเหมาะขนาด ป้อแม่พี่น้อง บรรยากาศตี้บุงหัวเขนมาก่อนนะ เอ้า หมา ป้อแม่พี่น้อง เอา เหลือหนังหมูนิดหน่อย อ่ะ โอเค นิดหน่อย เป๋นว่าข้างต๋านกมันก็บ่ค่อยดีนะ มันต้องเอียงข้างผ่อ เอียงข้างผ่อ อาหารมันหัน อ้าว ได้อยู่ ป้อแม่ปี้น้อง ได้หนังน้อยๆ จิ้นนึ่งอยู่ โอ้ เนาะ ก็ลำซ้ำ ป้อแม่ปี้น้อง ลืมนึกเถิงนกเลย ดีตี้มีหนังจิ้นนึ่งก็ ถึงแม้ว่าเป๋นจิ้นน้อยๆ ก็อยู่กึ่งต๊องละ แต่บ่เป๋นหยัง ป้อแม่ปี้น้อง บ้านต้อมมันบ้านป่าบ้านดงบ้านธรรมชาติ แมงเมิงหยังมันนัก ป้อแม่ปี้น้อง สะปะอย่างอะ ตั๊กแตนเอ้ย อะหยังเอ้ย จี้หง โอ้ย จี้หงจี้หีดนี่มันชอบขนาดนะ ป้อแม่ปี้น้อง นกกางเขนนี่นะ อู้ อาจจะมันลำเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เอาละ ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> ลำแต๊ลำว่าเนาะ เมนูนี่ หมูสามจั้นผัดกะปิใส่ชะอมเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ใส่ผักละ ถ้าแผอยากจะเยียะต๋าม ก็มีอาจ๋ารย์หลายท่านเนาะ ตี้เปิ้นเยียะวิธีทำหื้อผ่อเนาะ ก็ผ่อต๋ามคลิป เสิร์ชผ่อต๋ามยูทูบและเฟซบุ๊กเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เปิ้นก็จะมีคลิปแต่ละอาจ๋ารย์ ชอบอาจ๋ารย์ใดก็ลองไปเยียะต๋ามผ่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ลำ ป้อแม่ปี้น้อง รับประกั๋นนะ แผอยู่โซนภาคกลางกิ๋นกับข้าวสวยนี่ตึงว่าเข้ากั๋นขนาด ป้อแม่ปี้น้อง ก็แนะนำเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เมนูนี้ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อน ลมปั๊ดมาตลอด ป้อแม่ปี้น้อง หนาวขนาดนักเนาะ เมนูนี่ก็จะเป๋นหมูสามจั้นผัดกะปิใส่ชะอม หลงหนาวหลงฤดูแล้วกั๋นเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ตึงว่าหนาวแต๊หนาวว่า ลมปั๊ดมานี่ อู้ คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อน จะใดก็ดูแลรักษาสุขภาพกั๋นตวยเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง บรรยากาศจะอี้แผร่างก๋ายสุขภาพบ่ค่อยดีก็อยู่แต่บ้านเต๊อะเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง มันอากาศมันสวิงล้ำ ป้อแม่ปี้น้อง แต่ว่าฮ้อนพาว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 วันนี้ โอ้ย หนาวอย่างกับหน้าหนาวเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อน ลมปั๊ดมาเรื่อยๆ แล้วเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ปะกั๋นคลิปหน้าครับ มาลุ้นกั๋นว่าจะเป๋นเมนูอะหยัง สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม